ตอนนี้ไปพึงพากันตั้งใจกำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่อย่าให้ใจมันฟุ้งซ่านไปทางอื่นเวลานี้เป็นเวลาที่เรามาป้อมเพียงกันเพื่อฝึกจิตใจ แต่มันตั้งมั่นลงไปต่อผู้สนรรมคือเรามาปฏิบัติบูบชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์สาวกของพระภูมีพระภาคเจ้า ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วพวกเราพยายามดำเนินตามรอยของพระองค์ท่านด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูบชา <c oughs> อันบูชานั้นมีอยู่สองอย่าง อามิสตบูชาหนึ่งได้แก่การบูชาด้วยอามิตรคือสิ่งของเช่นดอกไม้ถูกเปียนของหอมต่างๆนีเรียกว่าอามิตสบูชาปฏิบัติบูชาได้แก่การปฏิบัติตามธรรม คำสั่งสอนของพุทธเจ้าให้เต็มความสามารถไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทำให้เร kind of ือวิส like ัยจริงๆแล้วไม่ถอยไม่เห็นแก่ความสุขตัวครั้งตัวคราวเช่นสุขในการหลับการนอนสุขในการบริโภคอาหาร สุขในการเพลิดเพลินในหมอรสกพบมันต่างๆมูนี่สำหรับผู้ฝึกฝนจิตใจแล้วมันก็ต้องเว้นจากความสุขเหล่านี้เรียกว่าไม่ติดอยู่ในความสุขเหล่านี้ถึงแม้จะได้รับก็ไม่ติดโดยเฉพาะความเพลิดเพลินในหมอรสกครบมันในฟ้อนรำขับร้อง ต่างๆอันนี้ไม่ควรจริงๆสำหรับผู้ปฏิบัติทางจิตใจมุ่งความสงบเป็นที่ตั้งความสงบกับความเพลิดเพลินมันก็รงกันข้าม,มผู้ใดชอบกับความเพลิดเพลินคนนั้นเท่ากับว่าชอบกับความทุกข์นั่นเองแหละ ความพเพลิดเพลินนั้นมันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกคือมันเป็นเหยื่อล่อให้จิตด,ดวงนี้นะติดห้องอยู่ในโลกอันนี้เกลียวเกิดเกลียวตายอยู่ในโลกนี้ไม่รู้จะจบจากสิ้นก็เพราะความพเพลิดเพลินนี่แหละเป็นมูลเหตุจั์ทั้งหลายจะได้คล้องอยู่ในโลกนี้ ไอ้ผู้ใดชอบความสงบประพฤติปฏิบัติไปเพื่อความสงบทางจ,จิตใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติออกจากโลกนี้มองเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุ่งเหยิงมีการอิจฉาพยาบาทเดียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จักให้อภัยต่อกันและกัน เอาทานองว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้มันมีอยู่ในโลกนี้หาได้ผมไปนักปราชญ์ผู้มีปัญญาท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จึงได้เหนื่อยหนายไม่ปราถนาที่จะมาเกิดในโลกนี้อีกก็จึง ภาวนาเข้าไปใช้ปัญญาสอนจิตให้ปล่อยให้วางขันทั้งห้าอันนี้ไปเรื่อยๆเ,เมื่อใจปล่อยวางขันห้านี้ได้ก็เป็นอันว่าจบลงแหละไม่ต้องมากเกิดอาศัยขันห้านี้อีกต่อไปถ้าผู้ใดยังไม่ ดำรลตรีตองที่จะคงจะวางอันห้านี้ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่อยากหนีจากโลกนี้อยากมาเกิดอยู่ในโลกนี้อีกเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแก่มีเจ็บมีตายเป็นกฎธรรมดาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละท่าน,นจึงเบื่อหน่ายเพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนชีวิตนี้เพราแต่ให้มาห่วงมาอะไรเป็นทุกข์เป่าๆอยู่ไปอยู่ไปความแก่ก็บีบพันเข้ามาร่างกายนี้ก็ทุดโทมไป นั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนเดินอะไรก็ไม่เป็นสุขเพราะร่างกายนี้มันทุดโทมมันอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อยังนมสำหรับผู้ที่ไม่ประมาทที่นายดูร่างกายนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปแล้วมันถึงได้เบื่อหน่ายกันคนมัวเมาคนหลงแล้วไม่ได้คิดหรอก เมื่อเวลาย,ยังหนุ่มยังแน่นนี่เต้นสามสอบออกสามวาไม่คิดว่าตนจะแก่จะตายง่ายก็ส่งใจให้พเพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆอันนี้นับว่าเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตอย่างยิ่ง บุคคลจึงไม่ควรที่จะมัวเมาประมาทควรพากันสำรวมจิตใจเข้ามาภายในให้มาตั้งสงบนิ่งอยู่ภายในเมื่อใจสงบนิ่งไปแล้วจึงหยิบยกเอาเรื่องต่างๆหมดนี้มาพิจารณามันก็เห็นแจ้งก็เห็นโทษของมันทำไมเห็นโทษนัน เส้นยางขันห้าอย่างนี้นะโทษของการห้าคือคือความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนั่นเองเนี่ยความบอกไม่ได้บังคับไม่ฟังไม่เป็นไปตามใจหวังนั่นแหละคือโทษของขันห้าไม่ใช่อื่นไกลอะ่ะอันธรรมดาดวงจิตเนี่ยมัน มันมาอาศัยอยู่ในขันห้านี้แล้วมันก็ต้องการอยากจะให้ขันห้านี่ยั่งยืนไปตลอดอนันตการนู่นเลยไม่ต้องการในขันห้านี้มันแตกมันดับนี่ความมุ่งหมายของจิตอ่ะแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายเพราะกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดามันมีอยู่ว่าทิ้งใด เมื่อมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็ย่อมแปรปลวนในท่ามกลางแล้วก็แตกดับในที่สุดนี่กฎธรรมดาของโลกสันิวาตอันนี้มันจะเป็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นแหละผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงสอนใจนี้ให้ปล่อยให้วางกันห้าอันนี้ ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตนเพราะการถือมั่นไว้ฉะนั้นมันเป็นทุกข์ทุกข์จริงๆเลยเมื่อขันห้านี้มันวิบัติแปรปวนไปจิตที่หวงขันห้าอยู่นี่มันก็เป็นทุกข์แล้วเดือดร้อนนะทั้งกลัวตายด้วยทั้งไม่อยากพลัดพากจากรูปจากนามอันนี้ไปเลยเมื่อได้เกิดมาแล้วได้มีความ อินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ที่เขาประดับประดาตกแต่งไว้หรือเขาเอาวางไว้จำหน่ายขายอยู่ตามร้านต่างๆเหมือนน่ะเมื่อเห็นเขาแล้วก็อยากได้ก็พอใจโดยคิดว่าแม้โลกมี้สีวิไลจริงๆ หน้าอยู่หน้าอาศัยจริงๆแถวหนนุนทางก็ราบเรียบอาคารบ้านช่องก็สวยงามบุคคลผู้ไม่มีปัญญาละไปเห็นเขาประดับประดาตกแต่งพัฒนาขึ้นมาแ,แล้วก็หลงสำคัญว่าโลกนี้เป็นสวรรค์ไปจิตใจก็ล้องอยู่อย่างนั้นแหละ ยินดีกับโลกนี้อยู่อย่างนั้นอันนี้แหละเหตุปัจจัยที่จะให้จิตใจของคนเราเนี่ยละจากร่างอันหนึ่งแล้วก็ไปสู่ร่างอีกร่างหนึ่งอยู่อย่างนี้ร่ำไปก็เพราะว่าใจนี่แหละมันสำคัญผิดคิดว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าอาศัยแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็น สิ่งที่น่าอยู่อาศัยอะไรเลยก็มันกิน่าอยู่ไงแล้วมันไม่เที่ยงเกิดมาแล้วไม่ทัาไรความแก่ก็ตามมาแล้วปรากฏว่าร่างก,กายสังขารนี่กับทุดโทมไปเป็นบางสิ่งบางอย่างไปก่อนถ้าหูไม่เสียก็ตาเสียตามมว อ,อย่างนี้แหละเนื้อข้าหูดีตาดีเอาผมปันงอกอย่างนี้หะ่ะถ้าผมไม่งอกเอา้าวฟันหลุดฟันร่อนไปไม่ทันเท่าแก่ชรลาฟันหลุดไปหมดแล้วก็มีบางคนอนะ่ะหรือไม่ฉะนั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บ อันร้ายแรงมาเบียดเบียนเอาในสเสวยทุกขเวทนาอยู่นั้นก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นลักษณะแห่งพอไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ทั้งที่มีวิญญาณครองก็ดีไม่มีวิญญาณครองก็ดี มันก็ล้วนแตกเกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนในถ้ำกลางก็แ,แตกดับในที่สุดทั้งนั้นเลยเมื่อเป็นเช่นนี้บางคนก็คิดว่าภาวนาลงไปแล้วมันตรงไม่ตกวางไม่ลงจะทำยังไงเมื่อวางลงไปแล้วมันยังกลับมายินดีมันอีกโย ยังกลับมาเสียใจเศร้าโศกเวลามันวิบัติแปรผันอยู่ไม่สามารถจะระง,งับความโศกเศร้าเสียใจต่างๆได้แล้วจะทำยังไงก็จะทำยังไงก็พยายามสอนจิตใจเข้าไปเรื่อยๆสินี่แหละขึ้นเชื่อว่าเป็นผู้มีบุญน้อยอ่ะตัวอำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการสั่งสมบุญกุศลก็ใช้ปัญญาสอนจิตใจเข้าไปเพราะว่าบุญน้อยนั่นจิตใจก็กำลังน้อยกำลังอ่อนมันจึงสู้กับกำลังของกิเลสอันมีประมาณมากนั้นไม่ได้ก็เลยคิดได้อย่างนี้แล้วก็สอนใจของตนให้ ทำความพอใจในบุญในคุณเข้าไปคุณพระรัตนากล a อย่างนี้ต้องมันนึกถึงแล้วก็มันทำความเคารพความเลื่อมใสพอใจอย่างยิ่งเมื่อได้พระคุณทั้งสามนี่มาเป็นที่พึ่งในใจอย่างสูงขึ้นไปแล้วก็ใจมีกำลังเข้มแข็งจะไม่วันไหวต่อสังขารอันแปรปวนไปนั้น และจะไม่หลงเพลิดเพลินมัวเมากับสังขารร่างกายที่มันเป็นปกติสุขไปโดยจะต้องรู้ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องแปรปวนแน่นอนร่างกายอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเปล่งปังเอย่างนี้ร่ำไปเราก็รู้กันเห็นกันอยู่แล้วนี่ผู้ที่เกิดก่อนเราเช่นมารดาบิดา ลุงป้านาอาทั้งหลายหมู่นั้นท่านเกิดก่อนเราร่างกายท่านก็ทุดทมให้เราเห็นอยู่แล้วแต่ไหนเ่ะจึงจะไม่พิจารณากันเห็นก็เห็นไปเป่าๆคนส่วนมากไม่ได้พิจรารณาไม่นึก,กว่าตนจะคงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยไม่ได้เตือนตนเลย เห็นแล้วก็แล้วไปเฉยๆนี่แหละแล้วก็ไม่ได้นึกถึงว่าก็เพราะบุญน้อยนี่แหละเกิดมาในโลกนี่อายุก็สั้นเพราะบุญน้อยหมดบุญแล้วก็ตายคนเรานะ่ะแต่อย่างนั้นดังนั้นแหละจงสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้นี่ก็สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ เมื่อพิจารณาเห็นควาไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสังขารทั้งหลายดังกล่าวมา <c oughs> อันคนเรานะ่ยมันไม่รู้รู้ทางอย่างนี้แหละมันถึงได้ประมาทมัวเมาไปถ้ารู้ว่าการสั่งสมบุญนี่นำมาซึ่งความสุขจริง การสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ถ้ามันรู้ชัดๆอย่างนี้ล่ะมันก็เว้นบาปได้เลยแล้วก็สั่งสมบุญกุศลได้เต็มที่เลยแต่มันไม่เคยคิดคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลยบางคนมันถึงได้ทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำอย่างนี้แหละถ้าว่า เป็นผู้คิดได้อ่านออกดังอธิบายมานี้แล้วมันก็ยังเหลือแต่บุญเท่าน,นั้นเองวันนี้บาปนั่นจะต้องขจัดกันให้หมดไปเลยเพราะว่าเมื่อเราไม่ชอบมันแล้วเราเราไม่ทำมันน่ะมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ในบาปทั้งหลายอ,อย่างนี้นะถ้าขอให้ใจนี้ไม่ชอบถ้าอย่างเดียวแล้วทิ้งได้เลยอันนี้ใจไม่ชอบมันอยู่ เมื่อใจชอบแล้วมันก็ต้องใช้กายทำใช้วาจาพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆนี่ผู้นั้นกำลังสะสมเหตุแห่งทุกข์ไก่เกตตัวเองอยู่ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้แหละผู้ที่ท่านรู้ตัวท่านกบเวน้นก็ไม่ทำไม่พูดสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆมีค่าตัดเป็นต้น ดังที่เคยอธิบายมาแล้วบ่อยๆเรื่องการทำบาป <c oughs> มันก็ไม่นอกเหนือไปจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนี่แหละการทำบาปขอให้คิดเอาโดยสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันการเบียดเบียนกันและกันบางคนก็าว่าการดื่มเหล้าเมาสุรานั้นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำไมถึงเป็นบาป มันไม่เบียดเบียนยังไงอ่ะการเบียดเบียนกันในโลกอันนี้เป็นส่วนมากนั้นมันก็เกิดมาจากการดื่มเหล้ามืนเมาจนลืมสติจนลืมตัวประคองจิตตัวเองไว้ไม่อยู่เมื่อมีใครมากระโบกระทั่งเขาหน่อยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟลงมือประหัตประหารผู้อื่นได้เลย นี่แหละอย่าว่าแต่คนธรรมดาสามัญเลยแต่พ่อแม่ของตัวเองก็ยังฆ่าได้ลูกของพ่อของแม่บางคนนะ่ะเป็นอย่างนั้นมันเกิดจากเขาเมานี่แหละเมื่อมันเมามามากๆแล้วมันก็ส่งเสริมความโกรธที่ให้หนาแน,น่นขึ้นไปเรื่อยๆอ่อเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย นักปราดผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงเว้นจากกรรมทั่วทั้งหลายเหล่านี้แม้จะไม่สมบูรณ์พูนสุกขด้วยสมบัติเข้าของเงินทองมากมายอะไรก็ตามบุคคลนั้นสามารถเว้นจากบาปกรรมเหล่านี้ได้ในเมื่อตนต้องการอยากจะเว้นนะไม่ไม่มีการอ้างโน้อนอ้างนี้อะไรเลย ก็เมื่อพิจารณาเห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมนำทุกข์นำโทษมาให้อย่างนี้แล้วก็เว้นเอาเลยทีเดียวสิ่งใดเป็นบาปเราก็ไม่ทำไม่พูดเสร็จแล้วมันก็หมดเรื่องกันนะบ,าบาปบางอย่างมันก็เกี่ยวกับอาชีพอย่างว่านั่นแหละสำหรับผู้มีปัญญาแล้วอาชีพอะไร มันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเขาก็เว้นเขาก็พยายามสแสวงหาอาชีพที่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรน,นั้นคนคนไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่รู้จักเว้นไม่ทราบจะเว้นไปยังไงตนมีความรู้เพียงเท่านี้เช่นชาวประมงอย่างนี้นะ ตนมีความรู้แต่เพียงการจับสัตว์น้ำไปขายเลี้ยงชีพอย่างนี้และจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัดเพราะไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาในวิชาแขนงอื่นๆก็มันหลงเข้าใจผิดตั้งแต่เบื้องต้นนั่นแหละเราไปคิดว่าอืไปเป็นชาวประมงเนี่ย มันจะหาเงินได้ง่ายดีเมื่อจับสัตว์ได้วันไหนก็ต้องได้เงินวันนั้นเลยแล้วก็ได้กินอิ่มท้องซะด้วยแล้วมันไม่นึกถึงการไปทำลายชีวิตของสัตว์อย่างนี้นะสัตว์ทั้งหลายมันเดือดร้อนไหมได้คิดแล้วสัตว์ทั้งหลายมันกลัวตายไหมแล้วตัวเองล่ะกลัวตายไหม มันไม่ได้นึกทบทวนอะไรหรอกคนเราส่วนมากนะเออถือเป็นธรรมดาเลยการฆ่าสัตว์ชีวิตเนี่ยแต่บางคนก็มีความเห็นว่าอย่าไปฆ่าคนก็นแล้วกันฆ่าสัตว์ในฉานเอามาทำเป็นอาหารนี่ไม่เป็นบาปหรอกอย่างนี้บางคนก็เห็นไปอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ได้ว่าไม่ได้เอามาเอาความเห็นเร่องตนไปเทียบกับคําสอนของพระพุทธเจ้าแต่เท่ากับว่าบุคคลพวกน,นั้นไม่ไม่นับถือพระพุทธเจ้านั่นเองเนี่ยไม่นับถือพระปัญญาศัตรูของพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าศัตรูแจ้งแทงตลอดเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วนี้ แต่ทำไมจึงไม่ไม่คิดตัวบ้างเน่มันไม่คิดกเพราะอวิชาาชาตัณหานั่นแหละครอบงำจิตใจอย่างรุนแรงคิดไม่ได้อ่านไม่ออกเลยนี่เพราะนั้นผู้ใดมีโอกาสได้ฝึกผลอบรมตนผู้นั้นจึงชื่อว่าเป็นลาบอันประเสริฐโดยแท้ ผู้ใดไม่ยินดีที่จะฝึกผลอบรมตนให้ความบกพพติของตนเป็นไปตามธรรมตามวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอาภัพเป็นคนที่เรียกว่าไม่ไม่สามารถที่จะทำความดีให้งอกงามเจริญขึ้นในตนได้นี่แหละท่านจรียกว่าเป็นคนอาภัพนั่น ผู้ที่เป็นพัพพระบุคคลน,นั่นะเป็นผู้มีความสามารถสต่างสมบุญกุศลประพฤติคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนได้แม่ขึ้นเี่ว่าความดีหรือว่าบุญกุศลแล้วมันจะยากลำบากเท่าใดก็ไม่ย่นยอ่อท้อถอยยินดีทํามันยังวันยังขําเลย ขึ้นชื่อว่าบาปแล้วมันจะสะดวกสบายยังไงก็ไม่ทำเพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลังไม่ใช่พอทำบาปลงแล้วมันจะเป็นทุกข์ปัจจุบันดัน่วนนั้นไปเลยมันถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะเข็ดขยาดแหละแต่อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นมันจะไปฆ่าตัดจัตชีวิตก็ตามไปฆ่าผู้ฆ่าคนก็ตาม ้ามาแล้วก็เฉยสบายอยู่งั้นเลยเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนี้สาเหตุที่คนเราจะเลินเล่อประมาทเพราะว่ากรรมที่ทำนั้นมันยังไม่ให้ผลก่อนมันยังไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ก่อนทั้งนี้เพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่ากรรมอย่างอื่นยังให้ผลต่อ อัตภาพร่างกายนี้อยู่เช่นบุญกุศลที่ทํามาแต่ก่อนนั่นน่ะมันยังให้กําลังให้ผลอยู่อย่างนี้นะผลบุญนั้นยังไม่หมดเพราะฉะนั้นผลบุญเหล่านั้นแหละรักษาชีวิตไว้รักษาจิตใจไว้ไม่ยอมให้บาปกรรมที่ทําในปัจจุบันเนี่ยมันตามให้ผลก่อนเพราะว่า,วา บุญกุศลที่ทำมานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลแก่ผู้กระทำเต็มที่มันเป็นอย่างนี้กฎธรรมดาของโลกอันเนี้ยดังนั้นเนี่ยผู้ใดมาพิจารณาเห็นโทษของบาปของกรรมต่างๆวันนี้แล้วก็ให้พึ่งพยายามสังวรระวัง อธิษฐานใจละเว้นแล้วก็พยายามละเว้นส่วนที่ร่วงล้ำกระทามาแล้วพยายามสังวรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจต่อไปอีกโดยมาพิจารณาเห็นอัตภาพร่างกายนี่แหละเมื่อมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากมันเป็นอนาาัตตาไม่ใช่ของเราจริง บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังเมื่อเห็นว่าร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของตัวของตนแล้วแล้วจะใช้กายวาจานี้ไปทําบาปทำไมอ่ะนี่ผู้มีปัญญามันก็คิดเห็นอย่างเนี้ยสอนใจตัวเองอย่างนี้<ม>ก็ร่างกายนี้มันจะแตกจะดับอยู่แม้บุคคลใดจะหาอาหารการกินอันประณีตบรรจงอย่างไร มาเรียงดูร่างกายอันนี้สักเท่าใดร่างกายอันนี้ก็ไม่ยั่งยืนอยู่ได้เลยยั่งยืนอยู่ไม่ได้ก็ดูแต่เศรษฐีกหกบดีผู้มีเงินเป็นโกดๆเป็นยังไงอ่ะเขาก็สามารถที่จะจ่ายเงินนั้นซื้ออาหารอันประนิตบรรจง มาหล่อเรียงร้างกายอันนี้ทุกวันทุกวันก็ได้เลยแต่แล้วก็ยังตายเหมือนกันเนี่ยกับคนจนอะ่ะบางทีเศรษฐีอาจจะอายุสั้นของคนจนก็มีไม่แน่อันโมนี้นะนักปรากู้มีปัญญาทั้งหลายท่านยอมชอบคิดชอบพิจารณาเปรียบเทียบกันดูอย่างนี้แหละ เมื่อแด้พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วผู้นั้นก็จะตัดสินใจไม่ไม่ใช้กายวาจาอันนี้ทำบาปพ,พูดในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษเลยนะเพราะว่ากายวาจาทำบาปลงไปแต่มีใจเป็นผู้สั่งแล้วผลที่มันสะท้อนมามันก็มาสะท้อนเข้ามาหาดวงจิตนี้ ดวงจิตนี่เป็นผู้ได้สวยผลแห่งบาปกรรมที่กายวาจาร่ำกายวาจามันจะได้รับผลกรรมอันนี้ทำไมล่ะมันจะมันแตกกลับลงไปสู่พื้นดินมันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมไปหมดเลยมันจะมารับรู้ผลแห่งบาปกรรมกับดวงจิตนี้ทำไมล่ะอ ผู้มีปัญญาในพิจารณาเห็นอย่างนี้ล่ะก็ถึงไม่ทําบาปจึงได้ละเว้นบาปที่ได้รุ่มหลงทํามาเพราะว่ากายวาจาเป็นผู้ทําแต่จิตเป็นผู้สเสวยผลคือความทุกข์